สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังดีๆอีกเรื่องหนึ่ง มหาสงครามสะเทือนโลก เป็นหนังสงครามอิงประวัติศาสตร์ เรื่องราวของพลทหารอังกฤษที่ต้องทำภารกิจนำจดหมายไปส่ง เพื่อช่วยชีวิตเพื่อนทั้งกองทัพ เรื่องนี้ดีมากๆครับ ก่อนชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกเล่นลุ้นแค่ไหน จุดจบจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นในวันที่ หก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ณ ทุ่งหญ้ากว้าง พลทหารสองคนนอนหลับอยู่ เขาก็คือสกอร์ฟิลด์พระเอกของเรา และก็เบลกเพื่อนสนิท ไม่นานจ่าก็มาเรียกเบลกบอกว่ามีงานให้ทำ แต่ว่าเบลกก็ยื่นมือไปที่สกอร์ฟิลด์หรือพระเอกของเรา เหมือนชวนให้ไปด้วยกัน อีกฝ่ายมองหน้าอยู่สักพักก่อนที่จะยอมลุกขึ้น ทั้งสองถือปืนเดินไปหาจ่าพร้อมกับเสียงอีกฝ่ายที่บอกว่าอย่ามัวแต่อู้ พวกเขาเดินผ่านเหล่าทหารพร้อมกับสนทนาไปด้วย ทำให้เราได้รู้ว่าเบรกเคยเป็นพระ และคิดว่ามาที่นี่แล้วจะได้กินดีอยู่ดี พระเอกหยิบแฮมกับขนมปังออกมา แบ่งให้เบรกเขาถามอย่างแปลกใจว่านายไปเอามาจากไหน พระเอกมีวิธีของเขา พอกินเข้าไปเบรกก็บอกทันทีว่ารสชาติยังกับรองเท้าเก่า พระเอกบอกว่าเอาหน้าอาทิตย์หน้าก็จะได้กลับไปกินไก่แล้ว แต่เบรกก็บอกว่าเขาคงไม่ได้ไป เพราะว่าใบลาถูกยกเลิกตอนนั้นก็มีขบวนทหารเดินผ่านและคุยกันอย่างชุลมุนว่ามีรายงานด่วนเข้ามา พวกพระเอกเดินไปถึงจ่าซึ่งเขาก็บอกทันทีว่าได้เวลาของพวกนายแล้ว เบรกถามขึ้นว่ามีข่าวอะไรไหม เช่นการโจมตีใหญ่จะได้กลับบ้านก่อนคริสต์มาสจ่าบอกทันทีว่าโทษทีที่ต้องทำลายแผนเบรกเพราะว่าหัวหน้าไม่อยากโจมตีท่ามกลางหิมะ เบรกยังพูดต่อว่าโปรดสงสารเราเถอะ ผมอยากกลับบ้านไปกินไก่งวงแล้วจ่าบอกว่าจะลองแจ้งไปแล้วกัน พระเอกก็ถามไล่หลังว่าเกิดอะไรขึ้นจ่าบอกว่าพวกเยอรมันวางแผนบางอย่าง เขาเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่คงไม่ดีกับเราแน่ พวกเขาไปถึงหน้าประตูจ่าหันมามองว่าท่านนายพลมา แต่งตัวให้ดี ไม่แน่ พวกนายอาจถูกส่งไปทำภารกิจ ไม่ไปก็ล้มเหลว ระหว่างแต่งตัวเบรกก็เอ่ยขึ้นว่านายพลมาด้วยตัวเองต้องเป็นเรื่องสำคัญมากแน่ ทั้งสองเดินเข้าไปข้างใน นายพลถามชื่อ พวกพระเอกบอกไป นายพลถามเบรกว่ามีพี่น้องที่เป็นร้อยโทที่อยู่ดีวันสองใช่ไหม เบรกบอกว่าใช่ เขาคือโจเซฟเบรก นายพลบอกว่าเขายังอยู่ดี ก่อนที่จะถามว่าเบรกใช้แผนที่เก่งใช่ไหม อีกฝ่ายบอกว่าพอใช้ได้ นายพลชี้ไปที่แผนที่ บอกว่าดีวันสองกำลังตรงไปยังจุดนี้ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เบรกไม่เข้าใจ พระเอกจึงเอ่ยขึ้นว่าตรงนั้นเป็นเขตแดนของเยอรมัน นายพลบอกทันทีว่าพวกนั้นถอยไปแล้ว แต่อย่าดีใจไป เหมือนว่าพวกมันจะถอยตามแผน และพวกมันกำลังสร้างแนวรบใหม่ ประมาณเก้าไมล์จากแผนที่ และนายพลแมคเคนซี่ ผู้บัญชาการของดีวันสองเขารายงานมาเมื่อเช้า ว่าจะพากำลังตามพวกเยอรมันที่กำลังถอยไป เพราะคิดว่าพวกมันกำลังจะแพ้ คิดว่าการทำลายฐานพวกมันจะทำให้เราชนะ แต่เขาคิดผิดนายพลแม็กยังไม่เคยเห็นเครื่องบินของศัตรูลำใหม่ในการรบ นายพลเชิญพวกเบรกเดินเข้ามาข้างใน ชี้ไปที่แผนที่ ลึกจากแนวรบสามไมล์ที่ฐานพวกมันมีการดัดแปลงแผนป้องกัน และปืนใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดีวันสองวางแผนจะโจมตีฐานพรุ่งนี้เช้า แต่พวกเขาจะสูญเปล่า เราไม่สามารถเตือนได้ หลังจากพวกเยอรมันถอย มันได้ตัดสัญญาณโทรศัพท์เราด้วย คำสั่งคือให้พวกพระเอกไปที่ดีวันสองที่ป่ากริลเซลวูดหนึ่งไมล์ทางตะวันออกเฉียงใต้ จากเมืองอีคัสเอาจดหมายนี้ไปให้นายพลแมคเคนซี่มันเป็นคำสั่งที่บอกให้พวกเขาหยุดการโจมตีถ้าพวกนายไม่ไปนั่นคือการสังหารหมู่และจะเสียกองทัพถึงสองกอง หนึ่งพันหกร้อย นายรวมไปถึงพี่ชายเบรกด้วยนายพลถามพวกนายคิดว่าจะทันไหมเบรกบอกว่าทันเมื่อไม่มีคำถามนายพลก็ให้ร้อยโทจัดการต่อร้อยโทเรียกมารับพัสดุแผนที่ไฟระเบิดและของดีๆเล็กน้อยเขาบอกให้ไปตามทางริมน้ำตะวันตกจนกว่าจะเจอพวกยอร์กจากนั้นเอาจดหมายนี้ให้พันตรีสตีเวนสันเขาประจำการอยู่ที่นอร์แมนแลนด์ให้พวกเบรกข้ามตรงนั้นไปพระเอกก็เอ่ยขึ้นว่ากลางวันพวกนั้นต้องเห็นเราแน่นายพลบอกว่าพื้นที่กว้างขวางไม่น่าจะเจอใครก่อนที่จะเดินทางนั้นพระเอกก็แอบถามว่ามีแค่เราสองคนหรอนายพลบอกทันทีว่าจะไปไหนทำอะไรก็ตามดีที่สุดต้องน้อยคนไว้ทั้งสองออกมานอกห้องพระเอกที่ดูไม่สบายใจเนี่ยเขาก็บอกเบรกว่าเราต้องคุยกันก่อนอีกฝ่ายถามว่าทำไมก่อนที่จะรีบเดินทางทันทีครับพระเอกพยายามเรียกตามซึ่งถ้าพวกเขาส่งจดหมายไม่ทันในเวลาที่มีจำกัดนั่นคือพรุ่งนี้เช้านั่นหมายถึงชีวิตของเพื่อนกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนที่ต้องตายพระเอกบอกเบรกว่าเราควรคิดให้ดีอย่างน้อยควรรอให้ค่ำก่อนเบรกเดินพร้อมพูดว่าไม่มีอะไรต้องคิดนั่นพี่ชายเขาและนายพลสั่งให้เราไปทันทีทั้งสองเดินผ่านเพื่อนทหารอย่างเร่งรีบเบรกเดินตรงไปอย่างไม่มองหลังพระเอกยังพูดต่อว่าเรารอดีกว่าเบรกบอกทันทีว่านายก็พูดได้นั่นไม่ใช่พี่ชายนายเนี่ยเบรกยังเดินตรงต่อไปทหารนายหนึ่งพูดใส่เบรกว่านั่นทางไปคูน้ำไอ้พวกโง่เบรกตะโกนตอบว่าคำสั่งนายพลน่ะระหว่างเดินทางพระเอกก็พูดต่อว่าถ้าพวกเยอรมันถอยจริงๆเก้าไมล์น่าจะใช้เวลา หกถึงแปด ชั่วโมงกว่าจะถึงเรามีเวลาที่จะรอให้ตะวันตกทั้งสองเนี่ยก็ถกกันตลอดทางครับพระเอกพยายามให้ใช้สมองแต่เบรกเนี่ยอยากจะไปถึงให้เร็วที่สุดเพื่อช่วยพี่ชายทั้งสองเดินมาถึงแนวหน้าต่อไปต้องหาพวกยอร์กทั้งสองเดินผ่านเหล่าทหารที่นั่งเหงาหงอยอยู่เต็มไปหมดทหารนายหนึ่งถูกหามออกมาเขาบาดเจ็บหนักพระเอกจ้องมองก่อนที่จะรีบเดินตามเบรกซึ่งก็ได้เกิดเรื่องเบรกเดินชนเพื่อนทหารที่เจ็บแล้วยังไม่ขอโทษสองฝ่ายมีปากเสียงกันจนพระเอกเข้ามาบอกว่าเรามีธุระด่วนเบรกรีบขอโทษบอกว่าเป็นคำสั่งของท่านนายพลแค่ให้เราผ่านไปอีกฝ่ายจึงยอมปล่อยครั้งหน้าก็ระวังด้วยเบรกเดินต่อด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดี พวกเขาได้เจอยอร์กและถามหาพันตรีสตีเวนสันทันทีแต่อีกฝ่ายกลับบอกว่าเขาถูกฆ่าเมื่อคืนก่อนตอนนี้ร้อยโทเลสลี่เป็นหัวหน้าเขาอยู่หลุมขุดข้างหน้าพวกเขาเจอเลสลี่บอกว่ามีจดหมายจากท่านนายพลเลสลี่ที่นอนพักอยู่ก็ถามว่ามาช่วยใช่ไหมพอรู้ว่าไม่ใช่ก็บอกว่าเฮงซวยแล้วพวกเขาจะมาเมื่อไหร่เบรกบอกไม่รู้เราได้รับคำสั่งให้ข้ามไปตรงนี้เลสลี่บอกว่านั่นเป็นแนวหน้าของพวกเยอรมันเบรกจึงส่งจดหมายที่ร้อยโทฝากมาพอเลสลี่ได้อ่านก็เอ่ยขึ้นว่าพวกเขาบ้าไปแล้วที่คิดว่าเยอรมันถอยพระเอกก็เสริมว่านายพลคิดผิดใช่ไหมเรสลี่บอกว่าเราเสียทหารสามนายเมื่อสองคืนก่อนตอนไปวางลวดหนามเลสลี่ช่วยได้มาสองแต่ก็ไร้ค่าเบรกเอ่ยขึ้นว่านายพลแน่ใจศัตรูถอยไปแล้วพวกมันมีเครื่องบินรบใหม่เลสลี่สั่งหุบปากก่อนที่จะเดินนำพวกเบรกให้ไปดูแผนที่เขาบอกตรงไปทางซ้ายหลังศพม้ามีทางเปิดอยู่และถ้ามืดก็ให้ตามกลิ่นม้าไป พอถึงแนวลวดที่สองสังเกตทางช่องเล็กๆที่อยู่ไม่เกินขาแนวหน้าเยอรมันอยู่ห่างจากตรงนั้นประมาณหนึ่งร้อยหลาได้และระวังหลุมด้วยมันลึกกว่าที่คิดตกลงไปอาจขึ้นไม่ได้เลสลี่เดินนำไปยังบันไดบอกให้ขึ้นตรงนี้ถ้าไม่ถูกยิงพยายามกลับมาที่ลวดพวกเลสลี่จะไม่ไปตามจนกว่าจะมืดถ้าเกิดปาฏิหาริย์พวกเบรกผ่านไปได้ก็ส่งสัญญาณไฟพระเอกบอกว่าพวกเขาไม่มีพลุไฟเลสลี่จึงให้ลูกน้องไปเอามาให้เขาอวยพรและบอกลาก่อนพร้อมกับส่ายหน้าพวกพระเอกยืนอยู่หน้าบันไดทำใจอยู่ครู่หนึ่งพระเอกโผล่หัวขึ้นไปก่อนเบรกตามไปทั้งสองคลานต่ำก่อนจะเดินย่องก้มหัวพวกเขาเจอศพหมาที่มีแมลงตอมเต็มไปหมดทั้งสองย่องไปข้างหน้าจนไปถึงลวดหนามพวกเขาก้มหลบเดินผ่านไปสถานการณ์เริ่มลุ้นระทึกความตายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อพระเอกจับลวดหนามให้เบรกเดินผ่านแต่เขากลับถูกหนามทิ่มมือพระเอกพยายามดึงออกเบรกถามว่าไหวไหมพระเอกบอกว่าหาที่หลบก่อนทั้งสองผ่านลวดหนามมาได้พวกเขาลงไปในหลุมซึ่งที่พื้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยศพของเพื่อนทหารด้วยกันพวกเขาเดินตามร่องดินไปบรรยากาศเงียบมากครับมีเพียงเสียงเท้ากระทบน้ำและเสียงหายใจทั้งสองย่องไปเรื่อยๆกระทั่งมีเสียงเครื่องบินผ่านมาพวกเบรกรีบลงไปในโคลนและพยายามนิ่งที่สุดเครื่องบินขับผ่านไปซึ่งแท้จริงแล้วคือฝั่งอังกฤษพวกเขามาได้ครึ่งทางแล้วทั้งสองเดินย่องต่อไปจนเห็นช่องว่างที่ลวดทั้งสองเดินลงไปยังหลุมขนาดใหญ่ย่องไปตามขอบพระเอกช่วยดึงเบรกขึ้นมาพวกเขามาถึงแนวหน้าแล้วทั้งสองจ่อปืนใส่ร่องดินแต่พวกมันหายไปแล้วไม่มีใครอยู่เลยเบรกถามถึงมือพระเอกบอกรักษาแผลก่อนสองคนเดินจ่อปืนตามร่องดินพระเอกพันแผลที่มือและเดินตามเบรกไปตอนนี้พวกเขาสามารถเจอศัตรูได้ทุกเมื่อครับแต่ก็พบว่าทางแนวตรงถูกปิดเบรกบอกว่าทางขวานี้น่าจะเป็นทางผ่านพวกเขาเปิดไฟฉายเพราะว่าในนั้นมืดมากในนั้นคือห้องขนาดใหญ่มีชั้นวางของเต็มไปหมดบางอันมีรูปวางอยู่พวกเขาเดินไปถึงด้านหลังมีทางซ้ายที่โล่งยาวนั่นคือทางที่พวกเขาจะไปทว่าเบรกก็นั่งลงที่เตียงและก็เจอหนูตัวหนึ่งและถุงที่ห้อยต่องแต่งอยู่ทว่าพอค้นไปเรื่อยๆพระเอกก็เจอกับดักเขาบอกเบรกอย่าขยับแต่แล้วหนูเจ้ากรรมเนี่ยมันดันวิ่งไปโดนพอดีทั้งสองโดนบอมเต็มๆแต่โชคยังดีมากครับยังรอดชีวิตอยู่พระเอกโดนหนักกว่าเบรกเพราะว่าอยู่หน้าระเบิดเบรกรีบไปช่วยเพื่อนเขารีบนำหินที่ทับอยู่ออกเขาดึงอีกฝ่ายขึ้นมาตะโกนบอกให้ตื่นยืนขึ้นเพื่อนเราต้องรีบออกไปมันจะถล่มแล้วเบรกจับพระเอกขึ้นมาแต่ก็เจอกับหลุมลึกด้านหน้าจำเป็นต้องโดดข้ามไปซึ่งพระเอกตอนนี้เนี่ยตาเขามองไม่เห็นเบรกโดดข้ามไปได้สำเร็จตะโกนบอกเพื่อนว่านายต้องกระโดดเชื่อฉันพระเอกนิ่งก่อนที่จะกระโดดตามมาได้ทั้งสองรีบเดินต่อเบรกบอกพระเอกว่าอย่าปล่อยมือจากเขาเด็ดขาดไม่นานนักพวกเขาก็ได้เจอแสงแดดก่อนที่จะออกมาได้และรอดชีวิตไปอย่างหวุดหวิดเบรกตะโกนขึ้นว่าไอ้พวกสารเลวเอ้ยพวกเขาเดินทางต่อเบรกพยายามบอกว่าระวังด้วยอาจจะมีกับดักอีกพวกเขาเจอเศษอาวุธของเยอรมัน พระเอกใช้น้ำล้างตาจนหมดเบรกยื่นน้ำตนให้และพูดขึ้นว่าชักอยากจะยิงหนูตัวนั้นแล้วแต่พระเอกกลับบอกว่าเหตุอะไรที่นายเลือกฉันนายไม่รู้นั่นแหละปัญหาพระเอกดูเหมือนไม่พอใจครับเบรกก็นิ่งไปก่อนที่จะบอกว่างั้นนายก็กลับไปสิไม่มีใครห้ามนายได้กลับบ้านไปเลยก็ได้นะพระเอกบอกหุบปากซะเบรกพยายามบอกว่าตอนแรกเขาไม่รู้นึกว่าจะเรียกไปเอาอาหารหรือไม่ก็อะไรที่ไม่ใช่ส่งจดหมายแบบนี้เบรกเอาปืนที่ยิงส่งสัญญาณไฟออกมาก่อนที่จะถามว่ายังอยากจะกลับอยู่ไหมพระเอกบอกส่งสัญญาณไฟซะเบรกยิงพลุไฟขึ้นฟ้าก่อนที่จะยื่นมือช่วยพระเอก ทั้งสองออกเดินทางต่อครับมุ่งหน้าสู่อีคัสทางตะวันตกเฉียงใต้พวกเขาเดินผ่านซากอาวุธของเยอรมันและก็หนูที่อยู่บนศพทหารเบรกเห็นก็สบถด่ามันระหว่างเดินเนี่ยเบรกก็เล่าเรื่องวิลโก้ที่เสียหูข้างหนึ่งพระเอกไม่มีอารมณ์ฟังเบรกยังเล่าต่อซึ่งเรื่องค่อนข้างตลกทำให้ทั้งสองได้หัวเราะออกมาบ้างพวกเขาเดินผ่านต้นไม้จนมาโผล่ที่หน้าสนามหญ้ากว้างซึ่งก็มีเครื่องบินสองลำผ่านมาพระเอกมองตามเอ่ยขึ้นว่าตอนกลับบ้านฉันอยากรู้ว่าเขาเห็นอะไรทั้งสองเดินจ่อปืนผ่านสนามหญ้าและชวนคุยเรื่องต่างๆหนึ่งในนั้นคือเรื่องของเหรียญกล้าหาญทหารทุกคนล้วนต้องการมันแต่สำหรับพระเอกแล้วเนี่ยกลับเอาไปแลกกับไวน์ขวดหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นหิวน้ำมากและเขาไม่อยากกลับบ้านด้วยเขากลัวที่จะกลับไปแล้วจะถูกเรียกกลับมารบอีกเบรกได้ฟังก็นิ่งพวกเขาไปถึงบ้านร้างหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางสนามหญ้ากว้างทั้งสองเดินผ่านไปถึงท้ายบ้านย่องเข้าไปตัวบ้านด้านหลังซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่าทั้งสองแบ่งกันเข้าหน้าหลังพระเอกเดินเข้าจากด้านหน้าซึ่งไม่เจอใครด้านในมีเพียงซากข้าวของเครื่องใช้อาหารก็ไม่มีพระเอกบอกเบรกว่าเขาไม่ชอบที่นี่เลยเขาเดินออกมาตรงไปยังโรงนาคนเดียวซึ่งเจอวัวตัวหนึ่งที่ยืนกินหญ้าอยู่พระเอกเจอคุนมวัวเขาใช้มือตักมันกินเบลกบอกว่าจากแผนที่ข้ามยอดเขาตรงไปก็จะถึงอีคัสพระเอกเทนมใส่กระติกน้ำตอนนั้นก็มีการยิงสู้กันของเครื่องบินรบด้านบนสองต่อหนึ่งพวกพระเอกออกมาดูไม่นานนักฝั่งสองคนเนี่ยก็ทำลายศัตรูได้สำเร็จแต่เครื่องบินเจ้ากรรมนั้นมันดันวิ่งมาตกบริเวณที่พวกเบรกอยู่ทั้งสองรีบวิ่งหนีซึ่งเฉียดไปนิดเดียวเท่านั้นครับมีเสียงขอให้ช่วยพวกเบรกก็ช่วยลากเขาออกมาทหารคนนี้บอกว่าได้โปรดขาของฉันขอน้ำด้วยพระเอกเสนอให้ฆ่าเขาซะจะได้ไม่ทรมานแต่เบรกเนี่ยบอกส่งน้ำให้เขาพระเอกวิ่งไปเอาน้ำแต่ทหารเยอรมันคนนี้มันกลับใช้มีดแทงเบรกพระเอกตกใจมากรีบยิงฆ่ามันทันทีเบรกถูกแทงที่ท้องครับพระเอกรีบห้ามเลือดเบรกดูสติหลุดพระเอกบอกว่านายจะไม่เป็นไรนายต้องยืนขึ้นพระเอกดึงอีกฝ่ายขึ้นมาแต่เบรกก็ล้มลงเขาทำไม่ได้พระเอกพยายามบอกว่าเราต้องหาคนช่วยเดี๋ยวเขาแบกเองพระเอกพยายามดึงเบรกขึ้นมาอีกครั้งแต่เขากลับดิ้นบอกให้หยุดได้โปรดปล่อยฉันลงพระเอกเปลี่ยนผ้าห้ามเลือดเบรกตอนนี้เขาดูเหมือนจะยอมแพ้ไปแล้วครับพระเอกพยายามเตือนสติว่าเราต้องไปจากที่นี่เราต้องไปที่ดีวันสองไปช่วยพี่ชายนายจำได้ไหมซึ่งเบรกกลับบอกว่าไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป แน่นอนว่าพระเอกทำไม่ได้ครับทิ้งไว้นี่เบรกได้เสียเลือดตายแน่นอนพระเอกพยายามอุ้มเบรกขึ้นมาอีกครั้งแต่ก็ไม่ไหวจริงๆเบรกบอกว่านายจะรู้เองเมื่อเห็นโจเซฟเขาหน้าตาเหมือนฉันแค่อายุเยอะกว่าเบรกร้องไห้นี่ฉันกำลังจะตายหรือพระเอกก็นิ่งก่อนที่จะบอกตามตรงว่าใช่ฉันคิดว่าแบบนั้นเบรกนำรูปแม่มากอดขอร้องเพื่อนให้เขียนหาแม่เขาด้วยบอกเธอว่าเขาไม่กลัวเขารักครอบครัวพระเอกตกลงเบรกพูดพร้อมกับร้องไห้ให้พระเอกพูดออกมาว่ารู้เส้นทางพระเอกบอกว่าฉันรู้ทางโดยจะไปทางตะวันออกเฉียงใต้จนกว่าจะถึงอีคัสจากนั้นไปทางตะวันออกจนกระทั่งถึงป่ากรีเซลวูดส่งจดหมายให้กับแมคเคนซี่และหาพี่ชายเบรกหน้าตาเหมือนกันแค่อายุมากกว่าไม่กี่วิต่อมาเบรกก็สิ้นใจตายพระเอกร้องไห้ก่อนที่จะเอาจดหมายจากตัวเบรกแผนที่และเหรียญกล้าหาญเขาลากศพเบรกทว่าตอนนั้นทหารอังกฤษสองนายก็โผล่มาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเบรกก็เล่าให้ฟังทุกอย่างนายทหารคนหนึ่งก็เดินมาถามว่าพระเอกมาทำอะไรที่นี่ซึ่งเขาก็เล่าภารกิจที่ได้รับจดหมายจากนายพลให้ฟังอีกฝ่ายบอกให้ตามมาพวกเขาจะผ่านอีคัสเหมือนกันชายคนนี้เขาคือกัปตันสมิธซึ่งพอสมิธไปถามหัวหน้าว่าผ่านทางดีวันสองไหมซึ่งพวกเขาไม่ได้ผ่านโดยตรงแต่สามารถอ้อมไปได้ระหว่างเดินส่งพระเอกขึ้นรถกัปตันสมิธก็บอกว่าเสียใจด้วยเรื่องเพื่อนแต่เพื่อนคนนั้นคงไม่อยากให้นายสิ้นหวังพระเอกขึ้นรถร่วมกับทหารคนอื่นอีกหลายคนซึ่งเขาเนี่ยก็เอาแต่นั่งใจลอยไม่เอ่ยอะไรทั้งสิ้นแต่พอไปได้ไม่ไกลนักรถเนี่ยก็ดันติดโคลนครับพระเอกรีบลงจากรถตะโกนสั่งเพื่อนให้มาช่วยดันกันทุกคนเนี่ยก็งงว่าแกเป็นใครวะเนี่ยแต่หลายคนก็มาดันช่วยทว่าก็ไม่ได้ผลพระเอกบอกว่าขอร้องละฉันต้องรีบไปคราวนี้เพื่อนทุกคนจึงมาช่วยกันดันพวกเขาใช้เวลาอยู่พอสมควรจนรถเดินหน้าไปได้สำเร็จและพอขึ้นรถเพื่อนคนหนึ่งก็ถามขึ้นว่าพระเอกจะไปไหนกันแน่เขาจึงยอมบอกทุกอย่างว่าได้รับภารกิจให้เอาจดหมายไปส่งให้กับนายพลแมคเคนซี่เพื่อให้ดีวันสองหยุดการโจมตีไม่งั้นทหารกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนอาจต้องตายกันหมดไม่นานรถก็หยุดอีกครั้งคนขับตะโกนบอกสะพานด้านหน้ามันขาดพระเอกจึงบอกเพื่อนว่าคงได้แยกกันตรงนี้เพื่อนทุกคนก็อวยพรขอให้พระเอกโชคดีและทำภารกิจสำเร็จกัปตันสมิธลงมาบอกลาก่อนจะเดินทางต่อไปพระเอกเดินข้ามสะพานที่ขาดเขาขึ้นไปบนเหล็กเพื่อจะเดินข้ามไปแต่แล้วก็มีคนยิงปืนมาจากบ้านฝั่งตรงข้ามพระเอกรีบกระโดดหลบศัตรูยิงมาไม่หยุดดีที่ยังได้เหล็กจากสะพานบังกระสุนไว้ทำให้พระเอกไม่โดนยิงเขาลงไปหลบข้างล่างเตรียมปืนพร้อมยิงพระเอกย่องไปตามริมแม่น้ำศัตรูยิงมาเรื่อยๆพระเอกย่องขึ้นบันไดไปศัตรูยิงมาอีกนัดซึ่งถ้าพลาดเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ชีวิตพระเอกคนเดียวแต่หมายรวมถึงชีวิตของเพื่อนทหารอีกพันคนครับพระเอกตัดสินใจยิงบวกกับมันที่อยู่บนหน้าต่างเขาลุกขึ้นจากสะพานยิงใส่ศัตรูพระเอกรัวไปหลายนัดและดูเหมือนว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะถูกยิงแล้วพระเอกย่องเข้าไปในบ้านเขาจ่อปืนก่อนที่จะเปิดประตูเสี้ยววิสองฝ่ายยิงใส่กันพร้อมกันเป็นพระเอกที่ยิงฆ่าอีกฝ่ายไปได้แต่เขาเนี่ยถูกยิงที่หมวกเหล็กจนปลิวตกลงมาและสลบไปเช่นกัน ตัดมาอีกทีพระเอกของเราก็รู้สึกตัวจากน้ำที่หยดลงบนใบหน้าตอนนี้ก็เป็นเวลามืดมากแล้วพระเอกเดินอยู่บนลานและก็มีปืนยิงมาจากบนฟ้าพระเอกวิ่งหลบและหมอบลงกับพื้นพอเสียงปืนสงบลงพระเอกเดินย่องไปเรื่อยๆตามแนวตัวอาคารจนได้เจอกับทหารนายหนึ่งที่เดินมาจากฝั่งตรงข้ามทั้งสองเห็นกันและหยุดชะงักอีกฝ่ายวิ่งเข้ามาและยิงใส่พระเอกทันทีเขารีบวิ่งหลบทหารนายนั้นวิ่งไล่และยิงใส่เรื่อยๆดีที่ได้เสาบังไว้พระเอกเข้าไปหลบในบ้านกึ่งใต้ดินที่ข้างทางทำให้รอดพ้นจากทหารนายนี้ซึ่งในห้องนั้นพระเอกเจอหญิงสาวคนหนึ่งอีกฝ่ายเห็นก็ดูกลัวมากบอกว่าไม่มีใครในนี้ได้โปรดพระเอกบอกให้เธอสบายใจเขาจะไม่ทำร้ายเธอแค่อยากรู้ว่าตรงนี้ใช่อีคัสไหมหญิงสาวตอบว่าใช่พระเอกบอกเธอไปว่าเขามีเรื่องด่วนที่ต้องไปที่กรีเซลวูดเขาต้องไปทางไหนหญิงสาวบอกว่าไปตามแม่น้ำก็จะพบซึ่งจากการยิงเมื่อครู่เนี่ยพระเอกมีแผลที่หลังศีรษะด้วยหญิงสาวเห็นก็บอกให้เขานั่งลงก่อนแล้วเธอก็เริ่มทำแผลให้เขาและในนั้นก็ยังมีเด็กทารกคนหนึ่งอยู่ด้วยซึ่งเหมือนว่ากำลังจะหิวนมและบังเอิญพระเอกก็มีนมอยู่ในกระติกพอดีเขาจึงเอาให้เด็กกินหญิงสาวกล่าวขอบคุณมากแต่ไม่นานพระเอกก็บอกว่าเขาต้องไปแล้วแม้หญิงสาวจะขอร้องให้เขาอยู่ต่อเพราะว่านี่ก็จะสว่างแล้วพวกมันอาจเห็นตัวได้แต่พระเอกก็ขอโทษเขาจะช้าไม่ได้เด็ดขาดก่อนจะรีบออกไปทันทีเขาเดินมาไม่นานก็เห็นทหารเยอรมันคนหนึ่งที่เดินออกมาอ้วกพระเอกเข้าโกดังนั้นเขาเจอทหารนายหนึ่งพระเอกเอามือปิดปากมันไว้บอกอย่าส่งเสียงเด็ดขาดอีกฝ่ายยอมตกลงแต่พอเขาเอามือออกมันก็ตะโกนทันทีว่าทหารอังกฤษพระเอกเข้าสู้กับอีกฝ่ายระหว่างสองคนบวกกันเนี่ยทหารขี้เมาเมื่อครู่ก็เดินเข้ามาเอ่ยขึ้นว่าบัมเมอร์แกอยู่ไหนพระเอกฆ่าทหารนายนี้ลงไปก่อนที่จะวิ่งผ่านทหารขี้เมาอีกฝ่ายจึงตะโกนบอกเพื่อนว่าทหารอังกฤษฆ่ามันซะทหารด้านนอกรัวปืนใส่ไม่ยั้งพระเอกวิ่งหนีสุดชีวิตเขาวิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งพลัดตกแม่น้ำซึ่งน้ำเชี่ยวมากครับพระเอกถูกกระแสพัดจนตกหน้าผาไปไม่นานเขาก็โผล่ขึ้นมาใช้มือเกาะท่อนไม้และรอดชีวิตไปได้อีกครั้งดอกไม้สีขาวลอยมาตามน้ำในบรรยากาศตอนเช้าตรู่พระเอกพลิกตัวว่ายน้ำขึ้นฝั่งซึ่งในแม่น้ำตรงนั้นก็มีศพทหารลอยเกลื่อนอยู่ในตัวพระเอกตอนนี้ไม่มีปืนหรือกระเป๋าเขาขึ้นฝั่งอย่างหมดแรงและร้องไห้อย่างสิ้นหวังเพราะว่าช่วงเวลานี้ดีวันสองน่าจะเตรียมเข้าตีพวกมันแล้วแต่พอได้สติพระเอกก็เดินตัวเปียกไปเรื่อยๆจนได้เจอกับกลุ่มทหารอังกฤษกลุ่มหนึ่งครับที่กำลังนั่งเงียบฟังชายคนหนึ่งร้องเพลงอยู่ทหารทุกคนนั่งนิ่งฟังอย่างตั้งใจพอร้องจบทุกคนก็ปรบมือและพอพวกเขาเห็นพระเอกที่นั่งหมดแรงอยู่ก็ถามทันทีว่ามาจากไหนพระเอกเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบาว่าเขาต้องการพบดีวันสองและก็ได้รู้ว่าพวกเขานี่แหละครับที่คือดีวันสองปฏิบัติการตอนกลางคืนเป็นกลุ่มสุดท้ายที่กำลังจะไปเสริมพระเอกถามถึงแมคเคนซี่ทันทีเพื่อนทหารบอกว่าทางนี้เราก็กำลังจะไปพระเอกรีบลุกขึ้นวิ่งแซงทหารคนอื่นพวกเขาเดินไปตามร่องดินที่ขุดไว้เป็นอย่างดีพระเอกไม่มีเวลาที่จะเดินต่อแถว เขาตะโกนบอกเพื่อนด้านหน้าให้หลบไปพระเอกวิ่งฝ่าตรงกลางถามทหารแจกอาวุธว่าผู้บังคับบัญชาอยู่ไหนอีกฝ่ายบอกจุดใกล้กับแถวหน้าพระเอกวิ่งฝ่าเพื่อนไปถึงบอกทหารที่สั่งการอยู่ว่าเขามีจดหมายด่วนจากนายพลอีรินมอร์อีกฝ่ายถามขึ้นว่าไอ้บ้านี่ใครเนี่ยพระเอกบอกว่านายพลต้องการหยุดการโจมตีนี้นี่มันคือกับดักอีกฝ่ายบอกไร้สาระเรากำลังจะไปเราไล่ต้อนมันอยู่พระเอกบอกว่าอย่าเด็ดขาดอย่าส่งทหารไปนายพลแมคเคนซี่อยู่ที่ไหนอีกฝ่ายจับพระเอกโยนออกไปพระเอกเดินฝ่าเหล่าทหารที่กำลังนั่งรอคำสั่งโจมตีอยู่พระเอกถามเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกกัปตันอยู่แถวหนึ่งเขาก็รีบเดินไปแต่ตอนนั้นครับศัตรูเนี่ยก็ยิงระเบิดมาโดนร่องดินของทหารอังกฤษพระเอกล้มลงแต่ก็รีบลุกขึ้นเดินต่อเยอรมันยิงโจมตีมาไม่หยุดพระเอกเดินไปถามไปนายพลแม็กอยู่ที่ไหนอีกฝ่ายบอกเขาอยู่แถวหน้าอีกสามร้อยยาร์ดในอุโมงค์จะผ่านไปได้ต้องรอให้พวกแถวแรกย้ายไปก่อนแต่พระเอกรอไม่ได้แล้วครับระเบิดก็ลงมาไม่ยั้งพระเอกนิ่งใจลอยครุ่นคิดเขากำลังจะทำบางอย่างแล้วพระเอกก็วิ่งขึ้นจากร่องดินหัวหน้าของหน่วยนี้ก็ตะโกนบอกคุณนายจะไปทางนั้นไม่ได้สิบตรีพระเอกเดินขึ้นไปด้านบนเสียงสัญญาณดังขึ้นทหารอังกฤษที่เหลือเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นวิ่งออกมาจากที่มั่นพระเอกวิ่งตัดฉากไปหานายพลแม็กระเบิดลงไม่หยุดพระเอกชนเพื่อนล้มก่อนที่จะลุกขึ้นวิ่งต่อทหารโดนระเบิดตายไปเรื่อยๆแต่พระเอกโคตรหนังเหนียวครับเขาวิ่งหน้าตั้งไม่หยุดจนไปถึงอุโมงค์ของนายพลพระเอกรีบวิ่งฝ่าไปทว่าพอจะเข้าไปด้านในเนี่ยทหารสองคนมาหยุดเขาไว้พระเอกพยายามบอกว่าผมต้องเจอเขาต้องพบนายพลแมคเคนซี่ต้องหยุดการโจมตีนี้แต่อีกฝ่ายเนี่ยก็ไม่ให้เข้าไปพระเอกเอาจดหมายออกมาเขาบอกต้องเอาไปให้นายพลซึ่งเพื่อนทหารเนี่ยก็บอกว่าไม่มีทางเพื่อนที่นายจะเข้าไปได้ทำให้พระเอกไม่มีทางเลือกเขาจัดการเพื่อนทหารจนฝ่าเข้าไปในอุโมงค์ได้พระเอกยื่นจดหมายพร้อมพูดว่านายพลแมคเคนซี่ท่านต้องหยุดการโจมตีทุกอย่างเดี๋ยวนี้ผมได้รับคำสั่งให้หยุดท่านนายพลก็ถามว่านายเป็นใครเนี่ยพระเอกแนะนำตัวผมสิบตรีสกอร์ฟิลด์กองแปดได้รับคำสั่งจากนายพลอีรินมอร์ให้หยุดการโจมตีนี้อีกฝ่ายบอกว่าสายไปแล้วล่ะพลทหารก่อนที่จะหันหน้าหนีพระเอกยืนกรานคำสั่งนี้มาจากกองทัพท่านจะต้องอ่านมันนายพลแม็กบอกว่าชัยชนะอยู่แค่ห้าร้อยหลาเขาจะไม่รอให้มืดหรือมีควันเพื่อถอยกำลังและจะต้องส่งไปอีกในวันพรุ่งนี้ยิ่งตอนนี้ที่พวกมันกำลังถอยหนีเราจะต้องจัดการให้ได้กระทั่งพระเอกพูดที่ทำให้นายพลต้องชะงักว่าพวกเยอรมันวางแผนไว้มันเป็นกับดักพวกมันวางแผนไว้เป็นเดือนสุดท้ายนายพลแม็กเนี่ยก็ยอมเปิดอ่านจดหมายและพอได้ทราบสารด้านในเขาก็นิ่งไปชั่วขณะก่อนที่จะสั่งฮับเบิลสั่งหยุดการโจมตีฮับเบิลรับทราบรีบวิ่งไปบอกเหล่าทหารนายพลเดินมาข้างพระเอกก่อนที่จะเอ่ยหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีแต่ความหวังก็เป็นสิ่งอันตรายทำได้แต่ภาวนาให้มีคำสั่งที่ต่างไปในอาทิตย์หน้าโจมตีตอนเช้าเป็นทางเดียวที่มันจะจบชายผู้ยืนหยัดจนวาระสุดท้ายพระเอกก็มีบาดแผลยังยืนทำซากอะไรอยู่นายไปได้แล้วพระเอกเดินออกมาจากอุโมงค์แต่ฮับเบิลก็เข้ามาพอดีพระเอกจึงถามว่ารู้จักผู้หมวดโจเซฟเบลกไหม เขามีของที่ต้องมอบให้ฮับเบิลจึงบอกว่าอยู่ที่ฐานหน่วยที่หนึ่งเดินไปตามฐานพยาบาลเขาอยู่ข้างหลังจุดนั้นพระเอกกล่าวขอบคุณและเดินออกมาซึ่งก็มีเพื่อนทหารที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากทั้งโดนหามเปลและพยุงกันมาพระเอกเดินพร้อมเอ่ยถามถึงผู้หมวดเบลกเขาไปถึงฐานพยาบาลพระเอกตะโกนและเดินตามหาอยู่นานครับกระทั่งได้เจอตัวหมวดเบลกถามทันทีว่ามีอะไรให้ช่วยครับพระเอกบอกว่าเขามาจากกองแปดมีข่าวจะมาแจ้งผู้หมวดก็ถามอย่างตื่นเต้นว่าถ้าอยู่กองแปดก็ต้องรู้จักกับน้องชายของเขาตอนนี้อยู่ไหนล่ะพระเอกก็นิ่งเงียบก่อนที่จะกล่าวอย่างเศร้าว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากผมขอโทษอีกฝ่ายรู้ทันทีว่าได้เสียน้องชายไปแล้วพระเอกมอบเหรียญกล้าหาญของเบรกให้ผู้หมวดไปอีกฝ่ายร้องไห้ถามชื่อพระเอกเขาก็บอกไปวิลเลียมสกอร์ฟิลด์หรือวิลพระเอกจะเดินจากมาแต่ก็หันหลังกลับไปพูดอีกว่าเบรกเป็นคนดีเขาสร้างเสียงหัวเราะและช่วยชีวิตพระเอกไว้ผู้หมวดบอกว่าเขาดีใจที่พระเอกอยู่กับเบลกทั้งสองจับมือกันพระเอกเดินไปหาต้นไม้ก่อนที่จะนั่งพิงหลังอย่างเหนื่อยล้าเขาหยิบรูปออกมาดูทำให้เราได้รู้ว่าพระเอกก็มีภรรยาและลูกสาวที่น่ารักพระเอกนั่งหลับตารับแสงแดดแล้วหนังก็ตัดจบไปครับ และนี่คือ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด มหาสงครามสะเทือนโลก ซึ่งก็ทำคะแนนจาก imdb ไปที่ แปดจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนครับ และฝั่ง Rotten นักวิจารณ์ให้ไปที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คะแนนสูงมากครับ เป็นหนังที่สุดยอดมากอีกเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะเทคนิคการถ่ายทำแบบ long take ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ครับ สามารถชมเต็มเรื่องได้ที่ Apple ที วี และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ